สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Cryptocurrency คริปโตนั้นคืออะไร และมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย Cryptocurrency คืออะไร Cryptocurrency นะคะ คือหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าบริการหรือสินทรัพย์ดิจิทัลบนโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย Cryptocurrency นะคะ เป็นที่นิยมอย่างมากและมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆในอนาคตค่ะ เมื่อเรารู้จัก Cryptocurrency แล้วนะคะ สิ่งต่อมาที่เราควรจะรู้จักก็คือคุณสมบัติของเขาค่ะ คุณสมบัติเบื้องต้นของเขานั้นมีอะไร และเป็นยังไง มาฟังกันค่ะ Cryptocurrency นะคะ เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการนะคะ แบบดิจิทัล ซึ่ง Cryptocurrency เนี่ยจะมีราคาในการซื้อขายที่แปรผันไปตามความต้องการซื้อขายของคนในตลาดค่ะ แล้วเหรียญหรือ coin ล่ะคะ คืออะไร เหรียญหรือ coin นะคะทุกคนมันคือสกุลเงินดิจิทัลค่ะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาในการแลกเปลี่ยนแบบรูปแบบดิจิทัลนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดเครือข่าย หรือปริมาณเหรียญหรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะพอได้ยกตัวอย่างหลักๆของเหรียญที่เป็นที่นิยม หรือว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นตากันบ้าง นั่นก็คือเหรียญ Bitcoin หรือว่าเหรียญ BTC เหรียญ Ethereum หรือว่า ETH และเหรียญใหม่ที่กำลังมาแรงนั่นคือเหรียญ Dogecoin หรือว่าเหรียญ Doge นั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนนะคะรู้จัก Cryptocurrency แล้วว่าคืออะไร ต่อมาพลอยจะพาทุกคนทำความรู้จักข้อดีและข้อเสียของคริปโตค่ะ Cryptocurrency นะคะมีข้อดีดังนี้ค่ะ 1. สกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเนี่ยจะช่วยในเรื่องการทำธุรกรรมต่างๆ ให้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องผ่านบุคคลที่ 3 เช่นธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินค่ะ 2 นะคะ Cryptocurrency เนี่ยจะช่วยให้การโอนนั้นง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น แถมยังมีกุญแจสาธารณะหรือกุญแจส่วนตัวที่ช่วยในการเพิ่มความปลอดภัยค่ะ และ 3 นะคะ สกุลเงินดิจิทัลนะคะ เป็นสกุลเงินรูปแบบใหม่ที่ทันสมัย ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัย และยังมีกุญแจส่วนตัวในการอนุมัติธุรกรรมด้วยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ค่าธรรมเนียมในการโอนของคริปโตเนี่ยจะค่อนข้างต่ำมากๆค่ะ ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าธรรมเนียมผ่านธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินค่ะ และข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ Cryptocurrency เนี่ยมีความปลอดภัยอย่างมากค่ะ เพราะว่าการปลอมแปลงประวัติการทำธุรกรรมเนี่ยสามารถทำได้ยากมากๆค่ะ ฟังข้อดีกันไปแล้วนะคะ มาฟังข้อเสียของคริปโตกันบ้างค่ะ ข้อเสียของคริปโตนะคะ 1 นะคะ สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยหรือว่าคริปโตเนี่ยเป็นเงินเสมือนจริงนะคะ ไม่ใช่ของจริงทำให้ไม่มีการจัดเก็บข้อมูลในส่วนกลางนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราไม่มีการทำสำเนาสำรองการถือครอง หรือว่ากุญแจส่วนตัวของเราเนี่ยหายไปนะคะ จะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ค่ะ ข้อที่2นะคะ การทำสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเมื่อเราไม่ระบุชื่อนะคะ จะเสี่ยงต่อการทำเรื่องผิดกฎหมายได้อย่างง่ายๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟอกเงิน การเลี่ยงภาษีนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ ความไม่แน่นอนของสกุลเงินดิจิตอลนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยไม่กล้าใช้นะคะ เพราะกลัวมันจะสูญหายไปค่ะ และข้อเสียข้อสุดท้ายของ Cryptocurrency นะคะ นั่นก็คือ การใช้ระบบสกุลเงินดิจิตอลของ Cryptocurrency น่ะจะต้องใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะทำให้คนส่วนมากเนี่ยไม่รู้ว่ามันใช้งานอย่างไรหรือว่าทำงานอย่างไรนะคะ เนื่องจากขาดความรู้ในด้านนี้ หรือว่าด้านการเงินสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองทำให้คนส่วนมากเนี่ยเลือกที่จะไม่ใช้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำความรู้จัก Cryptocurrency นะคะว่า Cryptocurrency นั้นคืออะไร มีคุณสมบัติอย่างไร ข้อดีและข้อเสียของมันนั้นเป็นยังไงนะคะ วันนี้พลอยก็เอามาย่อยให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ รวบรัดกระชับกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้จากการฟังคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย